วันนี้มาเจอลูกค้ามาเจนต้านะคะ น้องโบเป็นนางสาวถิ่นไทยงามปี ห้าเก้า เนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งน้องโบเนี่ยเมื่อกี้เจอกันก็คือมาทำงานด้วยกันโบก็บอกว่าโบกินมาเจนต้า
อืม ใช
ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้ให้นะคะ
่ ซื้อค่ะซื้อเป็นลูกค้าใช่
ซื้อเป็นลูกค้าทำไมถึงซื้อ
คือตอนนั้นอะแบบเห็นแล้วก็อยากลองดูว่าเอ้ยมันช่วยเรื่องผู้หญิงยังไง คือเรามีปัญหาเวลาเราเป็นประจำเดือน
อืม
แล้วพอแบบก่อนที่มันจะหมดอะมันจะรู้สึกว่ามีกลิ่นเหมือนปลาเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่าจริงๆ คือโบจะเป็นคนชอบแบบดมกางเกงในตัวเองอะรู้สึกแบบโอ้มีกลิ่นว่ะอะไรอย่างเงี้ยลองดูสิว่ามันจะแบบช่วยไหมเฮ้ยจริง
อ่ะ
กินไปหนึ่งเดือนคือไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นเอามาดมดมเฮ้ยไม่มีกลิ่นจริงๆไม่มีกลิ่นเลย
จริงเหรอโอ้ยดีใจอะค่ะ
จริง
อันนี้อันนี้เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะเพราะเมื่อกี้โบบอกก็เลยบอกขอถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงจริงๆ
ตอน ใช่ เออ ใช่
แล้วก็ซื้อด้วยไม่ได้จ้างไม่ได้ให้ฟรี
แล้วหลังจากนี้ขอฟรีนะคะ
ตัวเองยังไม่มีเลยค่ะอยากจะบอกเลยนะคือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
อือหือ
ได้รับมาหนึ่งลัง
โอ้โห
หนึ่งลังเท่านั้นนอกนั้นอยู่ที่ตัวแทนหมดเลยค่ะ
โอ
ไม่มีเก็บไว้ขายเองซึ่งที่ไว้กินเนี่ยก็แจกคนใกล้ชิดไปจนจะหมดแล้วตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสองกล่องถ้าน้องโบจะเอาจากพี่ไปก็ก็ได้อะนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อจากตัวแทนเองก็ได้
้ สองกล่องนั้นก็คือยี่ สองกล่องนั้นคือยี่สิบวันคือแบบขายไม่ได้เลยตอนนี้กลัวแบบกลิ่นมันจะกลับมาแล้วก็กินกินกินตลอดเลยโอ้จริง
<laughs> โอ้ยดีใจอะดีใจอะ
ใช่มันดีจริงๆนี่ไม่ได้แบบรีวิวโอ้อวดเกินจริงคือดมจริงๆเลยอยากจะให้เอามาดมแต่ก็เกรงใจ
อ่าฮะ <laughs> ตายน้องโบใครจะกล้าดมเนี่ยเออดีใจดีใจ
เฮ้ยแต่มันได้กินจริงๆใครที่มีปัญหาแบบโบต้องลองนะคะเพราะว่าแบบมันช่วยได้จริงๆเหมือนเรากินยาคูสิบลังอ่ะเอาจริงๆเออ
โอเค โอ้โหโอ้โหไม่เพราะว่ามันมีโปรไบโอติกส์ที่มันจะปรับสมดุลภายในของผู้หญิงด้วย
เออ เอออันนี้ดีดีเลิศเลิศ
เฮ้ยขอบคุณมากดีใจน่ารัก
อืมต้องลองค่ะ